สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube MU NINE Channel นะครับ วันนี้เรามีทีเด็ดนะครับ จะมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ก็ลองไปซื้อกันดูนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขสามตัวแล้วก็สองตัวนะครับ ไว้เสี่ยงโชคกันดูนะครับ ไว้เสี่ยงโชคกันดูเผื่อใครมีโชคนะครับ มีโชคก็จะได้ถูกรางวัลนะครับ ก็จะเป็นเลขเลขที่จะให้นะครับเดี๋ยวเอ็มจะไอทำทำลงในรูปด้วยนะครับ แล้วก็จะอ่านให้ฟังด้วยนะครับ ก็จะเป็นแปดเก้าหกนะครับแปดเก้าหกแล้วก็หนึ่งหนึ่งเก้านะครับ เลขสามตัวนะครับแปดเก้าหกหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็สองสามนะครับสองสามครับ ส่วนเลขของเอ็มที่ให้ก็จะเป็นสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดนะครับ เป็นเลขสามเลขสองตัวสามตัวนะครับสองตัวสามครั้งนะครับสี่ห้าเป็นเลขจ่าโก้นะครับสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดเลขจ่าเอ็มนะครับ เดี๋ยวทบทวนอีกครั้งนะครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งสามตัวก็จะมีแปดเก้าหกนะครับหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็สองสามนะครับ แล้วก็สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดนะครับ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ มีโชคมีรางวัลนะครับ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe MU NINE Channel ด้วยนะครับ สิบหกนาฬิกานี้รู้กันนะครับเฮงๆรวยๆครับผม สวัสดีครับ